อย่างแรกนะคะ คือเจนใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย การเสริมหน้าอกนะคะ อาจจะดูเป็นการศัลยกรรมที่ใหญ่นะคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านเสริมหน้าอกมามากกว่า ห้าพัน เคสเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เจนจิตติมานิชารัม มิสแกรนด์นนทบุรีปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วันนี้นะคะ เจนก็มาพบคุณหมอค่ะ เพื่อที่จะเสริมหน้าอกนั่นเองค่ะ เจนศึกษารีวิวจากหลาย ๆ ที่นะคะ ดูจากคลินิกหลาย ๆ คลินิกแล้วเนี่ย Itthichai Clinic เป็นคลินิกที่มีคุณภาพ นอกจากนี้นะคะ คุณหมอเนี่ยมีความเชี่ยวชาญทางด้านเสริมหน้าอกมามากกว่า ห้าพัน เคสเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ
คุณหมอ เจนเนี่ยค่ะ ควรจะทำหน้าอกเนี่ยเป็นไซส์ไหนหรือว่าขนาดไหนคะ คุณหมอมีแนะนำไหมเอ่ย
อืม ครับผมก็อยากทำให้มันใกล้เคียงธรรมชาติที่สุดเพื่อจะปลอดภัยที่สุดคนไข้ได้รับผลประโยชน์ที่สุดด้วยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเลือกตาม cup size ที่คนไข้จะชอบถ้าอันไหนที่ทำไม่ได้ผมก็บอกว่าทำไม่ได้
อ๋อ
ครับ
ค่ะสำหรับความไม่มั่นใจกับหน้าอกเล็กๆเนี่ยจนทำให้เจนตัดสินใจที่จะต้องทำหน้าอกเนี่ยมีหลายเรื่องมากเลยค่ะ อย่างแรกนะคะ คือเจนใส่เสื้อผ้าอะไรก็ไม่สวย เราเป็นผู้เข้าประกวดใช่ไหมคะ เวลาเราไปประกวดแต่ละที่เนี่ยเราจะต้องใส่เสื้อผ้าที่เขาจัดไว้ให้ แต่เจนใส่เสื้อผ้าอะไรไม่เคยได้เลยค่ะ เพราะว่าเจนเป็นคนหน้าอกเล็กเนี่ยแหละค่ะ เป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้เจนตัดสินใจที่จะต้องเลือกทำหน้าอกค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังลังเลว่าจะทำหน้าอกดีไหม การเสริมหน้าอกจะช่วยให้เราสวยขึ้นจริงหรือเปล่าเนี่ยการเสริมหน้าอกนะคะ อาจจะดูเป็นการศัลยกรรมที่ใหญ่นะคะ แต่ว่าสิ่งนี้เนี่ยจำเป็นมากๆ เพราะว่าจะช่วยเสริมสร้างให้เราเนี่ยมีความมั่นใจ ทั้งในการใช้ชีวิตในการใส่เสื้อผ้าทุกในทุกๆวันด้วยค่ะ สวยได้อย่างมั่นใจปลอดภัยโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญค่ะ